มาถึงช่วง Appreview นะครับ ก็พบกับพิธีกรอีกท่านหนึ่งของเราครับ คุณ mobilebomb นั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับมีข่าวแอปพลิเคชันอะไรมาอัปเดตเราบ้างครับ
ครับสำหรับข่าววันนี้นะครับเอ่อเป็นข่าวของเกมนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ Angry Bird นะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าเฮกิครับ
เฮกินะครับ
ครับเฮกิครับ ตัวนี้เนี่ยไม่เอ่อต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เป็นแอปที่อยู่ในมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ แต่เป็นมันไปโผล่อยู่บนเว็บไซต์ครับนะฮะเป็นเกมเล่นอยู่บนเว็บไซต์นะครับ
อ้าว อืม
ตัวนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับสำหรับแฟนๆ Android ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับเวอร์ชันเฮกิเนี่ยเขามีเรียกว่าเฮกิ Power
อืม
ซึ่งวิธีได้เฮกิ
ครับผม
Power มาใช้ช่วยในการเล่นเกม Angry Bird เนี่ยคุณต้องเข้าไปในเว็บไซต์เออไปใน Facebook อะครับ
ครับ
นะครับ Facebook Fanpage ของเขาเพื่อที่จะไปเอาตัวโค้ดมากรอกเพื่อที่จะได้ตัว
อืม
เฮกิ Power มาใช้
ครับ
อืม
นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้ limit นะครับถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นเอง
อ๋อครับ
เข้าไปเล่นฟรีเลยนะครับที่เว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ก็
ก็เว็บเว็บไซต์ที่เว็บไซต์ อะไรครับ
Angry Bird Heki นะครับการแข่งขันนี้เขาบอกไว้วันนี้นึงบอกว่าผู้ชนะไม่ได้รางวัลอะไรครับ
ครับ
อ้าว
อ้าว
แล้วเล่นทำไม
นั่นเองครับผมก็ยังงงเหมือนกันนะครับว่าเขาอุตส่าห์บอกด้วยนะเขาเขียนบอกไว้เลยว่าผู้ชนะไม่ได้รางวัลอะไร
อุตส่าห์บอกอ่า คือไม่ต้องโดดงานโดดเรียนมาเล่นเพราะว่าไม่ได้รางวัลอะไร
ครับ ไม่ได้รางวัลอะไรเล่นสนุกนะครับ
นะครับ
แต่ผมว่ามันก็อารมณ์เหมือนตอนเล่นเราแข่งกันได้สามดาวอะแหละซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้สามดาวไปทำอะไรเหมือนกัน
ครับ แต่ผมว่ามันอย่างหนึ่งนะมันรู้สึกแบบเฮ้ยเราได้อันดับสูงอะ่ะมันมีการเทียบกันระหว่างออนไลน์
อ่า ครับ ครับ
อืม
คะแนนเราอันดับหนึ่งนะเขารู้สึกดี
ครับ
อืม
อันนี้เป็นภาคที่เราเคยมาอัปเดตว่าเป็นความร่วมมือของ
นะครับ
Angry Bird กับนักแข่ง Formula วันเฮกิ
ใช่ครับ
นะครับ ร่วมมือกันออกมาใครอยากเล่นก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ
ครับ
เฮกิ ดอท แองกรีเบิร์ดส์ ดอท คอมครับ
.com ก็ลองไปดูกันนะครับตัวนี้อย่าลืมด้วยเข้าไปเอา Heki Power ด้วยนะครับ
อืม
โอเค
ครับผม
ครับ
นะตัวต่อไปเลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้วันนี้คุณอู๋คุณแก่เนี่ยพูดเรื่องของ
จะไป
Google งาน Google ไอ โอ
ครับ
อ่าฮะ
Google ไอ โอ เนี่ยเขาก็เปิดตัวแอปเหมือนกันครับแอปเด่นๆดังๆเลยสองตัว
อืม
อืม
ด้วยกัน
ครับ
นะครับสำหรับตัวแรกเลยเนี่ยก็คือ Google Chrome นะครับสำหรับ iOS ตัวนี้นะครับก็มีทั้ง
อืม
iPad และ iPhone เลยนะครับ Google Chrome ก็คือตัวเบราว์เซอร์ธรรมดาที่เราใช้อยู่บนเอ่อบนเดสก์ท็อปนะ
นี่เปิด iPad ให้ดูเลย
ครับ
ครับทั้ง Mac ทั้ง พี ซี นะครับตอนนี้ก็มาอยู่บน iOS แล้วนะครับ
ครับ
ก็ฟีเจอร์เด็ดๆเลยเนี่ยที่ผมชอบเลยก็คือตัวที่มันสามารถ sync ถ้าคุณ sign in บน Chrome ที่อยู่บนเดสก์ท็อปแล้วเนี่ยคุณสามารถ
อืม
sign in บนตัว iPad หรือว่า iPhone ได้นะครับแล้วก็ให้มัน sync ทั้ง Bookmark นะครับ
อืม
เอ่อ History sync แท็บมาด้วย
อืม
ถ้าเราเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้เราเปิดแท็บทิ้งไว้มัน sync แท็บมาเปิดตรงนี้ได้เลย
ครับ อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ใช้
อืม
Google Chrome เป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับสำหรับ
อืม
Google Chrome ก็ตอนนี้ก็มาแรงนะครับดังเลยทีเดียวคนเริ่มมาใช้กันเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ไปลองใช้กันดูเพราะว่าฟรี
ครับ
นะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่แน่ใจเอ๊ะชอบตัวไหนยังไงไปลองดูกันก่อนไม่เสียหายนะครับไป
ครับ
เป็นเป็นทางเลือกแล้วกัน
ลองดู ใช่เป็นทางเลือกนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
สำหรับตัวต่อไปที่ Google เปิดตัวนะครับก็คือเอ่อแอปที่ชื่อว่า Google Drive นะครับสำหรับใครที่เคยใช้ Google Docs มาก่อนแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะทราบแล้วนะครับว่า Google เปลี่ยนบริการ Google Docs เป็น Google Drive
อืม
หมายความว่ายังมีบริการการใช้ Docs เหมือนเดิมแต่ เพิ่มในส่วนของ Drive คือการเก็บ Cloud เข้าไปนะครับการเป็น
อืม
storage cloud นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันทั้งบน iPad แล้วก็ iPhone นะครับ ซึ่งสามารถ access ไฟล์ที่อยู่บน Drive ได้
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าจริงๆแล้วก็คือทำงานเหมือนทำให้ทำให้เราทำงาน Google ตัว Google Doc ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ใช่ครับตรงนี้เนี่ยสามารถดึงมาออฟไลน์อ่านไว้ได้ด้วย ก่อนที่จะออกไปสามารถดึงมากดดูไว้เป็นออฟไลน์นะครับ
ครับ
ได้ครับ
ออกไปแล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับไปลองใช้กันดูตัวนี้ฟรีเช่นกันนะครับ
ครับ
โอเค
อ่ะต่อไปเลยช่วงนี้ช่วงที่ทุกคนชอบนะครับ
ครับครับ
สำหรับช่วงแอปแบบนี้ก็มีด้วยครับ
อ่าวันนี้แบบ
คุณเอาแอปอะไรมาครับ
นะครับ
ไหนครับ
แอปตัวแรกเลยชื่อว่าแอปกดปุ่มครับ Hold the button
กดปุ่มค้างด้วยนะ
อะไร
ถ้า hold the button อืม
กดปุ่มใช่ต้องค้างไว้ครับ
ครับโฮโลบัทอนใช่ไหมเดี๋ยวผมโหลดไปหนึ่งนี่
จะค้างหลายคืนไหมครับ
แหมมุกอย่างนี้ผมไปต่อไม่เป็นเลยฮะ
คือค้างหลายคืนเนี่ยต้องเออ
ต้องลองดูว่าจะค้างได้หลายคืนหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ
ใช่ต้องดูนะครับ
ขอดูนิดนึง
ผมโหลดเสร็จแล้ว
คือจริงๆเนี่ยแอปพลิเคชันนี้นะครับเปิดมาเนี่ยเปิดหน้าจอเดี๋ยวคุณแก่เปิดให้ดูเลยนะครับตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวคุณบอม มัน มันมันมีแค่นี้จริงๆเหรอ
มันมันง่ายมากเลยอาม่าผมยังเล่นได้เลยนะ
อะไร
อาม่าผมยังเล่นได้เลย
คุณเล่นอะไรคุณเล่นอะไรของคุณ
กดปุ่มเลยครับเนี่ย
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวขอ
คุณแก่กดปุ่ม
ขอกล้องจับนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะขอกล้องจับนิดนึงนะครับ
นะเดี๋ยวขอกล้องจับกดปุ่มเลยครับเนี่ยง่ายมาก
อ่ะ เห็นไหม
กดตรงนี้
เลยครับ
แบบ
สังเกตนะครับ กดปั๊บเนี่ยมันขึ้นเวลาครับ เวลาวิ่งนะครับ เวลาวิ่ง
อ่าแล้วยังไงต่อครับผมต้อง
เอาผมเข้าใจละ
ผมต้องทำไงผมต้องเอ่อ
นี่ เก่งมากเลยคุณแก่เล่นเป็นด้วย
ฮะ
โอ้โหมหัศจรรย์นะคุณแก่
ฮะ
นี่ยังไม่เคยเล่นเลยนะผมได้ข่าวยังไม่เคยเล่นเลย
นี่ผมนี่ผมเล่นแล้วเหรอ
รู้จักกันมาตั้งนาน ผมไม่คิดว่าคุณแก่จะเก่งขนาดนี้
ฮะนี่ผมเล่นแล้วเหรอ
เนี่ยครับเล่นเป็นด้วย
เนี่ยสุดยอดแล้วครับ
เอาเดี๋ยว ผมว่าทำอะไรไหมผมต้องแบบเปลี่ยนนิ้วหรืออะไร
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยครับปล่อยไม่ได้นะครับ
เขาดูว่า
ฮะ
ปล่อยไม่ได้
เรากดค้างได้นานแค่ไหน
เดี๋ยวคุณแก่กดไปจนจบรายการเลยนะ
เดี๋ยว
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะคุณบอมต่อตัวอื่นเลย
นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยนะดูจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรนะแต่ผมลองเล่นดูแล้วพอเล่นเสร็จปั๊บเนี่ยมันเอาสถิติคนอื่นขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
เอ๊ะคนนี้ได้เยอะกว่าเราอะ
เป็นไงครับ
ไม่ยอม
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 แล้วตกลงว่ากดค้างได้กี่คืนครับอันนี้
โอ้ไม่ไหวอะเป็นคืนนี้ก็ไม่ไหวอะครับคุณโอ๋นะแต่
ผมผมพอกัน
ครับ
ก็จะสู้มัน
ผมขอพอแล้วกัน
นะครับอ่ะ
ผมว่ามันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้นะ
ครับลองไปเล่นกันดูลองไปเล่นดูว่าเป็นยังไงนะประหลาดดีนะแอปประหลาดดีก็ลองไปเล่นดูฟรีครับตัวนี้ฟรี
ครับ อ่า
ครับ
ไปดูแอปตัวตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับวันนี้มีสองแอปนะครับสำหรับแอปแบบนี้ก็มีด้วยชื่อว่า
อ่าฮะ
Angry Thermometer นะครับสำหรับ iOS ครับตัวนี้
อืม
ก็คือดัชนีวัดความโกรธ
วัดความโกรธครับเรียกเป็นปลอดวัดวัดความโกรธทีเดียวว่าปลอดจะร้อนแรง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดไหนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอโหลดตามนิดนึง
นะแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณโกรธ
หืม
หรือคุณมีอารมณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเปิดแอปตัวนี้เข้ามามันจะช่วยคุณบริหารอารมณ์นั้นโอ้โหนี่เขาว่ากันขนาดนั้นเลย
อืม เฮ้ยจริงเลยเหรอเดี๋ยวผมโหลดไปหนึ่งนี่ เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ด่วนเลยครับชื่อว่า Angry Thermometer นะครับ
เดี๋ยวมันมีราคาด้วยผมกดซื้อก่อนนิดนึง
ตัวนี้ด่วนเลยนะครับ
อ่ะ
นี่ราคากี่เหรียญครับเนี่ย
สองเหรียญสองเหรียญ
สองเหรียญครับผม
สองเหรียญครับคุณ
อ่ะ
นะ
ผู้ชม
ลองดูเขาเรียกว่าใน description เขาบอกเลยว่าบริหารความโกรธถึง
ครับ
อ้าวเดี๋ยว
ขั้น ขึ้น professional มากเลยครับคุณอู๋
อืม
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด
ตัวนี้
อ่า
มาแล้วมันมีแค่เนี้ย
เทพมากเลยนะครับโหลดเสร็จแล้ว
อะไร
เปิดแล้วนะครับ
เปิดมา ดูอย่างที่ดูนะครับในจอนะครับจะลองดูมันมีตั้งแต่ว่า angry นะครับคือโกรธนะครับหรือจะเป็น annoy คือหรือภาษาที่
เบื่อ
เบื่อเบื่อนะครับโอ้เซ็งเซ็ง
เบื่อเบื่อรำคาญนะเนี่ยเออ
อ่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
อ่ะโอเคคุณคุณคุณโม้ผมคุณโม้ผมเยอะมากเลยว่าว่ามันช่วยหายโกรธใช่ไหม
หรือว่าจะเป็น calm สุดยอดเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมตอนนี้ผมกำลังเบื่อเบื่อ
อารมณ์ไหนครับ
ผมเบื่อเบื่ออยู่อ่ะ
อารมณ์กดดูเลยครับ
ผมกดเบื่อ
นี่ครับมันขึ้นมาครับ มันบอกครับ
ว่าไป
take a break
พักสักหน่อยนะ
พักสักหน่อยแล้วก็แบ่งปันความรู้สึกแบ่งปันความรู้สึกกับผมหน่อยไหมครับ คุณแก
ฮะเดี๋ยวแค่เนี้ยนะ
ครับ
แค่เนี้ยนะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณบอกว่าผมเสียหกสิบบาทแล้วได้แค่เนี้ยนะ
บริหารความโกรธได้ดีไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงครับ โกรธยังครับตอนนี้โกรธยัง
เออผมโกรธเดี๋ยวผมโกรธแล้ว
ก็โกรธแล้วใช่ไหมครับ มันประหลอดมันขึ้นแล้วนะประหลอดขึ้นแล้วก้นโกรธแล้ว
อ่ะโกรธแล้ว
คุณแก่ต้อง
หายใจลึกๆครับ
หายใจลึกๆแล้วก็นับ
หายใจลึกเขาบอกให้หายใจลึกๆครับ
นับหนึ่งถึงสิบ
นับหนึ่งถึงสิบครับ คุณแก่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ประหลอดขึ้นเลยไหมครับ
เดี๋ยว
นี่นี่คุณแก่สังเกตนะ ผมบอกให้เลยว่าเนี่ย สามอย่างนะสามอารมณ์นะหกสิบบาทเนี่ย
ครับ
อ่ะ
อารมณ์ละยี่สิบบาท
ถูกต้องครับ
เดี๋ยว คุณจะบอกว่าผมเสียเงินหกสิบบาทไปผมได้ไอ้สามอย่างเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแอปแบบนี้
ก็มีด้วย
หกสิบ หกสิบบาทหกสิบบาทได้แบบนี้ใครจะบ้าซื้อนะครับ
ครับ
คนนี้ไงฮะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกว่าผมซื้อเหรอ
ผมไม่ได้หลอกนะ ผมถึงบอกไงว่าแอปแบบนี้ก็มีด้วยนะ
ถือว่าเราโดนหลอกกันทั่วหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์กันคนละยี่สิบบาทนะ
โอเคโอเค
อ่าครับ
ครับครับครับ โอเค ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับแอปที่เราชอบนะครับ
ครับ
อ่าครับ
ด่วนเลยตรงที่ว่านี่ตัวนี้ผมชอบมากเลยแอปนี้
ครับ
อ่าฮะ
คุณอู๋เคยไปจตุจักรไหมคุณแก่คุณอู๋เคยไปจตุจักรนะ
ไปครับ ครับ
อ่าฮะ
จตุจักรเป็นอะไรที่โอ้โหทางซับซ้อนมากเลย
หลงทุกที
โอ้โห ไม่ไหวเลยนี่เลยมีแอปแล้วแอป
ครับครับ
อ่าฮะ
เจ เจ App นะครับ ตัวนี้สำหรับ iOS และ Android มีทั้งคู่เลย
ครับ
แอปนี้เด็ดตรงที่ว่ามันรวมร้านทุกร้านใน เจ เจ
สุดยอดครับ
มีครบหมดเลย มีแผนที่ด้วย
อืม
คุณอู๋จำชื่อร้านได้เปิดขึ้นมาดู เอ๊ะ ไปยังไง คุณอู๋มันมันยังไม่ถึงกับว่า detect ว่าคุณอู๋อยู่ตรงไหนนะคุณมันจะบอกก่อนว่าเนี่ยคุณอู๋อยู่ที่
ครับ
section ไหน คุณอู๋ใส่ section ไปมันจะบอกว่าคุณอู๋อยู่ตรงนี้ คุณอู๋ก็ดูแผนที่ว่ามันจะเดินไปทางไหนได้บ้าง
นี่
อ่า
นะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบอกร้านแล้วยังบอกโปรโมชั่นที่ร้านมีด้วย นะครับ
ครับ
นะตัวนี้เยี่ยมมากเลยทีเดียว
ให้ดูนะครับก็จริงๆดู
สำหรับ คนที่ชอบช็อปที่
ดูร้าน
ผม
เจเจ
ผมจะบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนคนไต้หวันของผมซึ่งซึ่งชอบมา เจ เจ มากปีหนึ่งมา
ครับ
สองสาม ครั้ง
อืม
โอ้โหแบบรีบโหลดมาใช้เลยทีเดียว
ครับ
นะครับ ไปลองใช้ดูนะครับ
ก็
ตัวนี้
จริงๆต้องบอกว่าแอปตัว user interface ดูดีนะฮะ
เขามีแบ่งหมวดหมู่นะใช่ดูดีมากเลยดูสวยเลยทีเดียว
เลือกได้ว่าคุณจะเลือกซื้อซื้อผ้าซื้อของต่างๆเหมาะกับคนที่แบบว่าอยากเดินช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
เจ เจ
ใช่ครับ
ครับ
ให้แบบเก่งๆเลยนะครับ
mark ร้านที่ชอบไปได้ด้วย
ใช่ครับอ่าฮะ
นะครับอ่ะลองไปดูกันนะครับสำหรับแอปตัวต่อไปนะครับ ชื่อว่า วี เจ for iPad นะครับ
อืม
ปกติ ดี เจ ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้เนี่ย วี เจ เป็นวิดีโอ
อ่า
เป็นแหมเขาเรียกว่าตึ๊ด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 นิดนึง
มา
ครับ
นะครับ
mix mix วิดีโอ
mix นิดนึงนะครับสำหรับแอปตัวนี้ก็ mix วิดีโอนะครับ
อืม
ซึ่งจาก iPad นะครับแล้วก็สามารถนำไปออกจอใหญ่ได้นะ
อืม
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็ลักษณะเนี่ยก็คือจะเป็น ดี เจ ที่ลักษณะว่ามา mix วิดีโอแทน ตัวนี้เนี่ย mix วิดีโอที่อยู่ในเครื่องแล้วยังสามารถทำให้เขาเรียกว่าอัดไว้ได้ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ ออก เสียงภาพออกจอได้เลยนะครับ
อืมครับ
นะผ่านทั้งสายทั้งสายทั้ง
ครับผม
wireless Apple ที วี ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ลองไปดูกันสำหรับแอปตัวนี้ สิบ เหรียญช่วงนี้เขาบอกว่า สิบ เหรียญนี่คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โดยปกติราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญนะครับ
ครับ
ตัวนี้
ก็ประมาณสามร้อยบาทหลังจากลดราคาแล้ว
ใช่ครับ โดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเป็นลักษณะว่าเป็นโปรเป็น ดี เจ วี เจ สมัยใหม่ก็อาจจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ
อืมครับ
นะ
ครับผม
นะครับสำหรับอ่ะแอปอาทิตย์นี้เราจะนำเสนออยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีครับแอปวิ่ง
ครับ
วิ่ง
running app
หมายถึงออกกำลังกาย
ออกกำลัง
ออกกำลัง
จริงๆนะ
กายใช่ไหมครับ
กายเป็น
ครับอืม
เราจะเน้นไปทางวิ่งครับ คราวนี้แอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยจะมีสิ่งลักษณะที่เหมือนกันก็คือว่าจะใช้ที่เรียกว่า
ครับ
accelerometer ในในโทรศัพท์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่วัดการขยับเคลื่อนไหวของโทรศัพท์นะครับ
อืม อ่าฮะ
ครับ
มันจะทำให้รู้ได้ว่าเนี่ยเรากำลังวิ่งกำลังก้าวเดินอยู่รวดเร็วแค่ไหนนะครับ
อืม
ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว จี พี เอส บอกได้ด้วยว่าเราวิ่งไปที่ไหนบ้างนะครับแอปพวกนี้ก็จะวัดเรื่องระยะทาง
อืม อ่าฮะ
ครับ
ระยะเวลานะครับ เส้นทางต่างๆนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับพวกนี้ด้วยนะมาดูกันเลยแอปตัวแรกนะครับจาก
ครับ
อืม
ค่ายดังเลยคือ Nike Plus Running นะครับ ตัวนี้มีทั้ง
ครับ
iOS และ Android นะครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็ไปลองใช้ดูได้นะครับ
โหลดฟรีนะครับ
โหลดฟรีครับ ตัวนี้ฟรี ตัวต่อไปเนี่ยชื่อว่า Pedometer นะครับ for iOS ตัวนี้หนึ่งเหรียญนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็กราฟิกดูง่ายสะดวกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะผมก็แนะนำมีตัว Nike นะครับไปวิ่งได้
อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ย Nike ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ของ Nike เนี่ยเขาใส่หูฟังเสร็จนะ คุณกดเข้าไปปั๊บว่าแชร์ Facebook ว่าเนี่ยกำลังเริ่มวิ่งแล้ว ใครมากดไลค์ใครมาคอมเมนต์ปั๊บมันจะมีเสียงเชียร์เข้าเลยในหูฟัง
ครับ
โอ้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 วิ่งเร็ววิ่งเร็วสู้เลยว่ากันไปนะ
อ่าครับอ่า
เป็นภาษาอังกฤษนะ
ครับก็จะ
สนุก
นะ
เหมือนกับให้กำลังใจในตอนวิ่งมากขึ้นครับ
ให้กำลังใจในการวิ่งถูกต้องครับอ่า
อันที่สองเลยนะอันที่สองอะไรเมื่อกี้
ผมชอบเลยทีเดียว อันที่สองคือ Pedometer สำหรับ
Pedometer
Pedometer นะครับ
iOS ตัวนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มี interface ที่ดูง่ายนะครับ
อืม
อ่าฮะ
วัดอะไรง่ายๆนะครับ
ครับ
สำหรับตัวต่อไปนะครับเป็นเอ่อมาดู Android กันบ้าง
กอชาว Android นะครับผม
นะ Android จริงๆ Nike Plus ก็มีของ Android เช่นกันนะครับ
อ่าฮะ
นะตัวนี้ชื่อว่า Endomondo สำหรับ Android
ครับ
Endomondo
ใช่ครับ ตัวนี้ก็มีการแชร์ได้เช่นกัน คือแอปพวกนี้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกันหมดเลย เรียกว่าเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่านะ อีกตัวหนึ่งชื่อว่า
อืม
Sports Tracker สำหรับ Android นะครับ
ครับผม
ลองไปดู คือแอปพวกนี้เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าจะต่างตรงที่
อืม
interface แล้วก็ลูกเล่นต่างๆ
อืม
อ่าฮะ
ลักษณะก็คือหลักๆ คือวัดสิ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ วัดความเร็ววัดระยะทางบอกแคลอรี่ด้วยว่าเราเผาผลาญเท่าไหร่แล้ว
อืม อ่าใช่
อ่าครับ
นะแล้วก็ยังสุดท้ายคือยังสามารถฟังเพลงไปด้วยกันได้ด้วยอีก
อืม
นะครับ ตัวนี้
ครับ
ก็ออกกำลังกายแบบสนุกสนุกแล้วกัน
สำหรับ ถูกต้องครับ
ครับ
ครับ
ทำงานง่ายมากก็คือเปิดแอปพลิเคชันเสียบหูฟังหน่อย
ก็ ครับ ครับ
แล้วก็ไปออกวิ่งปกติเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
นะครับมันก็จะเก็บข้อมูลให้เรา
ถูกต้อง
ใช่ครับ
อืม
สะดวกมากเลยนะครับ
ก็ถือเอามาฝากแล้วกันกับช่วง Appreview ของอาทิตย์นี้นะครับผม
ครับผม
ครับผม
ก็นี่คือ DigiLife ประจำอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับก่อนที่จะจากกันไปติดตามพวกเราได้ที่ไหนบ้างครับเริ่มจากคุณอู๋ก่อนแล้วกัน
ครับ ทาง Twitter นะครับทาง
อ่าฮะ
เอ่อ แอท digilifetv ครับ
อ่าครับผมคุณอู๋
ครับสำหรับเอ่อ Facebook นะครับ เข้ามากดไลค์กันที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช digilifetv ครับ
ครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครที่เข้าเว็บไซต์นะครับดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท DigiLife ดอท ที วี ครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้จบแค่นี้แต่อาทิตย์หน้ากลับมาพบกับพวกเราได้ทาง
ครับ
Nation Channel ทุกวันอาทิตย์หลังข่าวนะครับเวลาประมาณ
หลังข่าวตอนอ่าสี่ทุ่ม
ข่าวสี่ทุ่ม
ครับ
สี่ทุ่มนะครับผมแล้วพบกันครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ